ครับสวัสดีครับเรามาชมกันอีกคลิปหนึ่งนะครับ จากปากคลองตลาดนะครับวันนี้เรามาชมการทำ ฐานกระทงเขาทำจาก ผักตบชวานะครับ ดูการทำ นี่มืออาชีพเลยครับ เราให้ดูกันครับ เนี่ยมาจากต้นทำจากต้นแบบนี้นะครับต้นผักตบชวาแบบนี้ ถ้าอยู่ในน้ำเนี่ยแถวตามต่างจังหวัดมันก็เป็นสวะแต่ว่าถ้ามาเป็นเทศกาลลอยกระทงก็จะเป็นแบบนี้ครับ เนี่ยดูวิธีการทำครับ เดี๋ยวจะมัด ขอโทษนะพี่ ในการมัด เขาจะมีตลับเม็ดวัดเลยครับ คนสั่งตาม ตามฟาร์มฟางเท่าไหร่ก็วัดเลย เขาจะยัดเข้าไปเรื่อยๆให้ให้แน่นด้วยยางนะอันนี้ยาง นะ
ยางไม่แน่นครับใช้
เอ่อ ตอนนี้เอายางมัดไปก่อนเดี๋ยวเขาจะใช้ลวดมัดอีกที อันนี้วงนี้ใช้ได้แล้วเดี๋ยวรอตัด จะใช้ลวดแบบนี้ใช้ลวดแบบนี้ เดี๋ยวลวดมัดอีกที ก็เวลาถึงเทศกาลลอยกระทงทีก็จะมีประโยชน์นะครับพวกผักตบชวาอย่างเงี้ยอยู่ในคลองไม่มีประโยชน์แต่พอมาอย่างนี้จะมีประโยชน์แล้วครับ เป็นการอนุรักษ์ธรรมชาตินะครับ รักษาสิ่งแวดล้อม ลอยกระทงจาก กระทงธรรมชาติย่อยสลายได้เป็นเป็นพวก วัสดุจากธรรมชาติต้นกล้วยใบตองผักตบชวาอะไรเงี้ยหรือจะเป็น พวกขนมอบกรอบ ขนม ข้าวโพดอบกรอบหรือว่าโคนขนมปัง โคนไอศครีมหรือว่าขนมปังเนี่ยก็จะเป็น ที่ย่อยสลายได้จะสามารถลอยได้ทุกๆที่ อันนี้ก็มาจากต่างจังหวัดเลยนะเขาจะมาจากต่างจังหวัดเลยมานั่งทำเลยครับขนมาแล้วมาทำ อันนู้นที่ทำแล้วเป็นวงใหญ่นู้นรอก็รอส่งคนสั่งไว้นะอันนู้นนะ มัดเรียบร้อยแล้ว ใช้ลวดมัดเลยครับ วิธีการทำนะครับดูไว้ใคร ตามต่างจังหวัดใครจะทำก็ทำแบบนี้ เอายางรัดก่อนแล้วก็ตอกตอกตัดเป็นท่อนๆอย่างเงี้ยตัดเป็นท่อนแล้วก็ยัดยัดให้แน่นแน่นแน่นลงไปแล้วก็เอาลวดมัดอีกที นี่มืออาชีพเลยนะ ทำวงใหญ่ได้แบบนี้ต้องมืออาชีพนะคนทำไม่เป็นก็จะปิ้นไปปิ้นมา อันนี้ก็เป็นฝั่งตรงข้ามกับซอยบ้านหม้อที่จะวิ่งไปบ้านหม้อนะครับซอยตรงนี้เขาเรียกซอยบัว คนคึกคักมากเลยครับ มาจากทางนู้นก็จะตรงสะพานพุทธสะพานพุทธอยู่ข้างหน้าสะพานพุทธวิ่งมาจากทางวงเวียนใหญ่วิ่งเลยไปโน่นโรงเรียนสวนกุหลาบถัดไปโน่นก็สะพานพระปกเกล้า คลองโอ่งอ่างก็จะมีงานจัดลอยกระทง ไปทางถ้าไปทางอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็น ฝั่งสน.พระราชวังก็จะเป็นโรงเรียนราชินีโรงเรียนราชบพิตร มีตรงนั้นมีสถานีรถไฟฟ้า mrt รถไฟฟ้าใต้ดินลอดใต้แม่น้ำเจ้าพระยาไป ท่าพระได้ครับฝั่งโน้น ดูบรรยากาศวันนี้คึกคักมากเลยนะครับ ให้ดูบรรยากาศกัน พอเทศกาลก็จะมีแบบนี้ทุกเทศกาลครับทุกเทศกาลก็จะมีคนเยอะๆ นี่ก็เป็นขั้นตอนล็อกใช้ไม้เสียบ ไม้ประมาณคล้ายๆกับไม้ลูกชิ้นอย่างเงี้ยนะฮะ ไม้แต่อันนี้มันมันใหญ่กว่าไม้ลูกชิ้นนะเสียบเพื่อความให้มันแน่น เสียบเยอะๆไปเรื่อยๆทำยากเหมือนกันนะครับ จากผักตบชวาที่มันไม่มีค่ามันลอยอยู่ในคลองเนี่ยแต่เรามาทำอย่างเงี้ยมันต้องก็ต้องใช้เวลาก็เหมือนกับค่าแรง ไปเก็บมา เก็บมาก็เสี่ยงคันเสี่ยงอะไร มาทำแต่มาทำอย่างเงี้ยมันก็จะได้เป็นมูลค่า อย่างเงี้ยวงหนึ่งวงเท่าไหร่ก็แล้วอันเนี้ย พันสองอย่างเงี้ยวงหนึ่งเอออย่างเงี้ยวงหนึ่งพันสองกี่นิ้วครับเนี่ย
ยี่สิบสี่นิ้ว
ยี่สิบสี่นิ้วโอ้โหไม่ไม่ทำง่ายๆนะ
อะไรชั่วโมงอะไรสองชั่วโมงอะพี่
สองสามชั่วโมง น้องก็บอกสองสามชั่วโมง มันก็ยากอยู่อ่ะมันกระทงเมื่อกี้เขาต้องไปทำเป็นกระทงประกวดนะกระทงใหญ่ๆกระทงประกวด
กำลังประกวด
เออ เออกระทงประกวดเขาจะสั่งหน่วยอย่างว่าอย่างว่าสองอันนู้นรอส่งแล้วนะนู่นที่แพ็คไว้สองอัน อันนี้ก็อันนี้ก็ทำทำทำแล้วแต่ยังไม่ตัด ทำยากครับทำยาก ถ้าวงเล็กๆอย่างเงี้ยมันก็จะง่ายหน่อยอันนี้มันวงใหญ่ทำมันปิ้นไปปิ้นมาไม่ทำง่ายๆ ดูการขั้นตอนการทำ แผนกตัด <laughs> แล้วแผนกตัดต้นหนึ่งต้นหนึ่งเก็บมาต้นหนึ่งมันก็ไม่ได้ใช้ได้หมดหรอก
ใช้ได้แค่สองท่อน
ใช่เนี่ยอย่างเงี้ยมันมันจะใช้ได้แค่สองท่อนท่อนใหญ่ๆ
ท่อนปลายจะ
อืมเนี่ยอย่างเงี้ยก็ตัดนะ
ยัดไม่เสมอ
อย่างเงี้ยตัดใส่ถุงนี้คือใช้ใช้ได้เออที่ใส่ถุงนี้ใช้ได้เนี่ยที่มันใช้ไม่ได้ก็ทิ้งไปเนี่ยมันปลายๆอย่างเงี้ยมันใช้ไม่ได้ฮะ
ใช้ได้ ใช่มันเสียบเวลานั้นมันจะไม่เสมอ
เล็กๆเออใช่ใช่มันไม่เสมอต้องถ้าส่วนโคนอย่างเงี้ยมันก็จะเสมอกัน
ได้เต็มไวหน่อย
อืม ยากครับยากแต่ว่าก็ดีครับเขามันเป็นเป็นเป็นกระทงอนุรักษ์ก็ต้องทำเทศกาลทีนึง เป็น เป็นผักตบชวานะ แต่เออเป็นต้นกล้วยก็ได้นะก้านกล้วยก็เห็นมีคนทำนะก้านกล้วยอ่ะ
ต้นกล้วยทีนี้มันแบบถ้ากระทงกระทงประกวดมันจะใช้ไม่ได้
เหรอ เมื่อกี้ผมเห็นร้านไหนเขาใช้ต้นกล้วยอ่ะต้นกล้วยมัดก้านมันอ่ะก้านมัน
ไอเนี่ยเปลือกกล้วยเปลือก
ครับเดี๋ยวเราอันนี้เอาแค่นี้ก่อนนะครับ
ถ้าปาดเสร็จแล้วจะเป็นแบบฝั่งนู้นอ่ะพี่สาวปาดอยู่ฝั่งนู้น
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเลยไปดูฝั่งนี้กัน